จอดข้างนอกติรถมันเป็นบ่ให้เข้า คือเห็นคนจอดอยู่ในไกลๆย่างเข้าไปเด้ สงสัยเขาให้จอดข้างนอกมั้ง น่ะจอด ข้างนอกต้องพูด
อาเขียวเข้าประตูไหน เข้านี้หรือเข้าประตูนั้น
ห้ามเข้าเจดีย์
สุภาพสตรี กางเกงยาวได้อยู่
ไม่ใช่มันมันไม่น่าฝนจะตกเลยนะ ฝนมันไม่น่าจะตกเลยนะ
ใช่ถ้าไม่ฝนไม่ตกจะ ดีกว่านี้อยู่ โอ้ สวยก็นี่ยายเดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน
แต่แต่ไม่เปิดไม่ใช่หรอข้างบน
อืม คงไม่กล้าขึ้นไปหรอกเขาเปิดไหม โอ้โหยังกับปราสาทเลย มันก็จะมืดๆเนาะ โอ้ถ้าวันมีแสงสว่างคือจะดีแท่นี่แม่ งามงาม
ที่ที่ที่อะไรนะ
โอ้
เออ
คันอยากเห็นหน้าก็จะ กางโรงห่มเถอะฝนบ่ได้ตกแรงพอปานใดเด้
เอายายมันอยู่ก็แขวนอยู่ในวิดีโอก็ได้แต่นางจะเป็นตัดเป็นภาพนิ่งอีกทีนึงก็ได้นะ
บ่มีอันนั้นได้ที่ถ่ายวิดีโอไปเลยเด้นี่
เออวิดีโอไปเลยเดี๋ยวป้าจะไป
ฮะ
เป็นภาพนิ่งเอง
เป็นภาพติ
อ๋อถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วไปกดเป็นภาพนิ่งได้
ใช่นางจะตัดไปตัดเอง จะไปแคปไปเขายังไง
นี่นี่นี่ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ไปขึ้นไป ขึ้นได้
เหรอ
เอามุมนี้ก็ค่ะ
อืมขออนุญาตนะ
ขึ้นเป็นไว้เป็นชั้นเป็นชั้นน่ะ
มันมืดไหมยายมันมืด
เข้าไปได้เข้าไปได้ ถ่ายไปสิบ่บ่ได้เว้าเด้นี่
บอกว่าได้ว่า จะไปตัดเสียงของเขาออกอีกเทียนึง ไปตัดเสียงได้แล้วเรา
โอ้ขึ้นไปได้หลายชั้นนะเนี่ย
ปราสาทหินของหลวงปู่ศรี วัดป่ากุง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ขึ้นได้อีกหลายชั้นนะเนี่ย
โอ้โห เอามุมหมองเลย
นี่ชั้นสอง สามสี่โอ้ยทำไมเก่งอย่างนี้
คือมันมาเอาตัวมุม
ผ่านมาสิ กลางอุ้มด้วยนะ
จ้ะ กางร่มด้วยเลยอย่าแต่ เออ
ย่านหลงเสียเด้อมาว่าซั่นนอนอยู่รถเพิ่นเด้อ
ถ่ายวิวหมองอื่นไปน้ำก็ได้บ่ถ่ายแต่คนก็ได้
เฮ็ดแนวจังซี่เทื่อเนาะ
เพราะว่าซาซาซ้ายซาซาจะซ้ายไว้ ไม่เป็นหยัง เป็นเคลื่อนเป็นเคลื่อนซาซาเคลื่อนกล้องซาซา เอาย้ำไปเอาไปลงคลิปมันจังเสร็จมันจังคอยบอกเบิ่งตาลาย เบิ่งตานี่แหละ เบิ่งตาคนยางเบิ่งนี่แหละ
หลวงปู่ศรีท่านมา เพิ่นถึงมาอยู่ที่ตั้งใดแต่ไรนะแต่ว่าอยู่วัดที่ท่านไปสร้างคือพระเจดีย์ผาน้ำแต้มผาน้ำทิพย์นะวัด
ผาน้ำแต้มแล้วอยู่ไหน
พระเจดีย์ชัยมงคลนะ
แล้วอยู่ไหนผาน้ำแต้ม
เนี่ยก็คือท่านท่านนี่แหละเป็นคนสร้าง
อ๋อนี่มันต้นไม้
แต่วัดที่ท่านอยู่คืออยู่วัด ป่ากุงนี่แหละ
ต้นไม้อะไรมันใหญ่โตขนาดนี้มันกี่ปี
นี่ถือว่าเป็น เหยียบรอยอยู่เหรอ
มันเกิดตามธรรมชาติจริงๆเลย
อืม
โอ้แต่นี่เป็นกว่า กว่าจะทำได้ถึงขนาดนี้ก็ หลายสิบปีนะเนี่ย
อืม เอาเราเขียวห้าอะไรเขียวได้ยางเบิ้ง
มีพระเงินด้วย ที่ที่คุณ น่าจะมีคนเปิดไฟ
นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ
นางเอาร่มเล็กไหมคะ เอาแกเอาร่มใหญ่ไป
อ่ะแป๊บแป๊บหนึ่ง เออ โอเค
ไม่กลางก็ไม่ได้มันก็เปียกอยู่นะ
มันเปียกอยู่มันเม็ด มันเม็ดเล็กแต่ว่ามันไม่มันไม่
เออ มันก็ผิวอยู่
จะมีทางออกไปข้างนอก
เออ ก็ก็ไปออกทางนู้นไงที่เราเข้ามา
เออ ดูต้นไม้ต้นนี้ใหญ่หน่อย ใหญ่คักสูงคักเลย ถ่ายก่อน เห็นยังถ่ายหมด
โอ้แสดงว่าวัดนี้ท่านก็ดูแลมานานเหมือนกันนะ ถึงได้เป็นถึงขนาดนี้
ก็เป็นวัดที่ท่านท่านมาอยู่นะ
ตั้งแต่เริ่มเป็น อะไรนะเป็นวัดป่านี่แหละเนาะ
วัดป่าวัดป่าน้อยวัดป่าที่
วัดป่าน้อยๆมีกุฏิเดียวหลังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมมาเป็นปีสามศูนย์นะ ก็บวชอยู่ที่ศาลากลางวัดที่นั่นแหละทีนี้ ท่านก็สร้างปรับปรุงที่
พี่นางแกก็ต้องไปเดินข้างหน้าเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอ เดินข้างหน้าแล้วก็หันเดินแล้วก็หันหลังมาจะถ่ายตามแล้วมันก็เห็นแต่
จะได้เห็นทุกคนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาตกใจเขาวิ่งหนี ไปละ นี่ต้นไทรย้อยนะคะ ใหญ่โตมโหฬารมาก ทางฝั่งโน้นจะเป็น ศาลากลางน้ำค่ะ เป็นศาลากลางน้ำ เดินเข้าไปแป๊บนึง มีประตูเปิดเข้าออก นี่ค่ะ นี่เป็นศาลากลางน้ำนะคะ มีน้ำล้อมรอบ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ แต่ช่วงนี้แดดก็ไม่ค่อยมีเพราะเป็นฝนฝนก็ลงเม็ดเปาะแปะเปาะแปะเลยไม่ค่อย เลยไม่ได้สะดวกในการ ถ่ายทำคลิปเท่าไหร่นะคะ มา ท่องเที่ยวมาชมในวันที่ฝนตกฝนพรำพายุเข้า เราก็ถ่ายดูบรรยากาศรอบๆ ศาลาศาลากลางน้ำ
ทีนี้หลังจากไป ที่เดินไปแต่ก็เลยกลับมาอยู่วัดนี้วัดนี้เป็นวัดแรกที่ท่านมาอยู่ วัดป่ากุง ก็ วัดเล็กๆเข้ามา มามาหาอะไรมากับพ่อของไอ้คนที่ผมไปเช่าบ้านอยู่กำลังมาหาหวย มาขอหวยมาขอ
เจอนกยูงนะคะ
เล็กๆเลย แต่เข้ามาได้
นกยูง
แต่สร้างมันยังไม่กว้างไม่ยังไม่บูรณะ
นกยูงมีไก่เตี้ย นกยูงมีอยู่สองตัวอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเขาเดินหนีแล้วเขาเห็นเราเขาตกใจ
ตอนที่พระอาจารย์ หลวงปู่ศรีมรณภาพก็เอาตั้งตรงนี้
อืม
ผมกับเหมียวได้มาคารวะอยู่ ไอ้ตัวนี้คือ
ดี
เมรุเผา
แม่ลูก เม่นเต
คือเมมที่เผาหลวงปู่ศรีนี่สร้างตัวนี้
อ๋อเหรอ
อันกุฏิตัวนั้นคือกุฏิเราอยู่
อันนี้คือ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปไปมอง
นั่นตัวกุฏิเราอยู่
อันนี้ เออเอาเอาเว้า
อันนี้เมม
เว้าแน่อันนี้ซื้อวัดให้ฟังจากบ้านนี่
สร้างเมมเนี่ยคือสร้างเมมเมมเนี่ยเมมคือเมมเผาหลวงปู่ศรี อันตัวนั้นคือศาลาที่
อืม
เพิ่นอยู่เพิ่นนั่นเป็นประจำ
อืม
แล้วก็หลังจากบางทีก็ขึ้นไปอยู่ที่อ่า พระธาตุนั่นก็ ผาแต้มเอาไว้ว่า หนองพอกนะ
อืมน้องพ่อ
หลวงปู่ศรี
เข้าไปไหว้ไหมนะ
พระเจดีย์มหามงคลที่ท่านสร้างท่านสร้างที่นั่น
ฮะ
เข้าไปไหว้บอกหลวงปู่ช่วยทีเถอะ
ไปตัวเดินสินำ
เข้าไปก็ถอดรองเท้าพวกไป
ถอดรองเท้าติ
เขาก็ถอดเราก็ต้องถอดไปเดินเข้าไปเดินอ้อมเดินนั่น
เขาพาถอดเออเออใช่ใช่นี่ไงป้าย
เนี่ย
เดี๋ยวระวังเอาถอดเรา
อยากเข้าหลวงปู่เอ้ยขอหลวงปู่ช่วยหน่อยเถอะ
ค่อยๆย่างนี่แข่งขยานมืน
แต่ท่านไม่ไม่อะไรนะไม่ให้หวยรวยเบอร์ไม่อะไรไม่ทำใช่ไหมพวกนี้ แล้วแต่
ด้านข้างนี่ก็จะเป็นคลองเป็น เป็นน้ำนะคะ
นางจะไม่ขึ้นอ่ะ
ยายไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นอ่ะอะไรที่มันลื่นๆนะไม่เอา
อืม
จังหวะผิดพลาดเยอะแยะ
ฝากไว้ก่อนก็แล้วกันท่าน
ไม่ขึ้น เอาถ่ายให้หน่อย